สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอนพบกับผมบ่าวตาเมืองสกลเช่นเคย วันนี้บ่าวตากลับมาตัดปาล์มนะครับในรอบสิบเจ็ดวันนะครับไปยังผมยังจงรอบถึงสิบเจ็ดวันนะครับเอาไปดูกันเลยครับผม บอกหลายยายห้างครับมานี่ ก็เป็นอย่างผมยังจงไว้ที่สิบเจ็ดวันนะครับเพราะเพื่อให้ปาล์มนี่ สุกเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ผมตัดนี่กับผมก็ตัด แดงไปหาร่วงนะครับแต่ว่ามันก็ยัง บ่ถึกใจโรงงานอยู่นะครับผม โรงงานก็อยากให้เอา ร่วงที่ยังน้อยก็คือต้องสองเม็ดขึ้นไปนะครับถึงค่อยตัดได้อันนี้ก็ถือว่า ใกล้สิร่วงแล้วครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปเนาะซูมเข้าไปเบิ่งจุดที่ใกล้จะร่วงเห็นบ่ครับ กำลังสิดอนออกแล้วนะครับผม อ่ามื้อนี้ผมจะตัดประมาณนี้นะครับผม เพื่อให้ได้ได้มาตรฐานโรงงานนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมปาล์มพันธุ์ซีลาดนี่ เวลาสุกนี่ก็ ค่อนข้างที่จะบ่แดงคักนะครับค่อนข้างที่จะแดงแบบ แดงอ่ำๆแดงบ่เข้มนะครับผมนี่คือความยากของสายพันธุ์นี้นะครับ ก็คือจะแดงประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ใกล้จะร่วงแล้วนี่ครับนี่ ใกล้จะร่วงแล้ว นี่ครับมันจะแดงแบบอ่ำๆแดง แดงบอ แจ๊ดประเดนะครับ แดงแบบประมาณนี้ นะครับ นี่ครับนี่ก็เริ่มเริ่มจะได้แล้วครับนี่ อันนี้คือพวกนี้ผมว่าสุกเต็มที่แล้วครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับตัวนี้ อีกเปอร์เซ็นต์เดียวก็น่าจะสุกแล้วนี่ ตัวนี้สำหรับทลายนี่นี่ครับสีลาดจะประมาณนี้ แต่ทลายทางซ้ายมือนี่ก็ถือว่าเฮิ่มนะครับนี่ หรือ ประมาณแบบว่าเดืองดอกคูณนะครับก็อย่าเพิ่งเอานะครับท่านผู้ชมซ้ำนี่ ซ้ำนี้อย่าเพิ่งเอานะครับ เหลืองดอกคูณครับตัวนี้ มาดูฝั่งขวานี่ก็คือว่าสุกเต็มที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลือแต่ท่ามันร่วงนะครับผม โอเคเฮาก็มาปรับเปลี่ยนมาตรฐานการตัดไปพร้อมกันนะครับ เบ้าต้าก็ ค่อนข้างที่จัดปามที่จะ แดงไปหาร่วงนะครับแต่ก่อนก็ตัดอยู่แล้วแต่ว่าที่นี่ บริษัทก็อยากให้ตัดสุกอีกนะครับผมเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าซั่นเพิ่นว่า เอาประมาณแบบว่าร่วง ร่วงสองเม็ดขึ้นไปแห้งดีนะครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็กำลังที่จะใกล้สีร่วงแล้วครับตัวนี้ก็นะนี่คือซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับผม ถ่ายให้เบิ่งขี้ดินอีกครับ ดินเป็นหินลูกรังนะครับผม แถวบ้านเฮาครับเอาเขตอำเภอบ้านเมืองเนี่ยบ้านม่วงก็ค่อนข้างที่จะเป็นดินลูกรังแต่ส่วนมากนะครับเนาะก็สามารถ ทำการเกษตรในการปลูกปาล์มได้นะครับผมถึงแม้จะบ่มีระบบน้ำนะครับก็ปลูกได้ รอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วผมตัดไปสามร้อยทลายนะครับ ก็ได้อยู่สองตันเก้านะครับเพราะว่า เป็นอย่างมันยังได้แค่สองตันเก้าตั้งสามร้อยทลายมันคือบ่ได้หลายกว่านี้เพราะว่าทลายมัน พื้นที่มันค่อนข้างที่จะขาดน้ำนะครับผมแล้วก็ อย่างที่ก้าวไปหลายๆคลิปผมใส่ปุ๋ยแค่ สิบหกกระสอบนะครับนี่รวมทุกส่วนนะครับสิบหกกระสอบนี่ ต่อปี นะครับสิบหกกระสอบนี้ก็บ่ได้หมายถึง อ่า เขาเรียกยังไงบ่ได้แม่นปุ๋ยแม่ปุ๋ยอย่างเดียวตลอดนะมันอาจจะแบ่งเป็น อ่าพวกแมกนีเซียมแล้วก็พวกไอ้โบรอนไปนำนะครับผมนี่คือผมรวมคือสิบหกกระสอบนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับทลายก็บ่ค่อยใหญ่นะครับผมอันนี้ผมก็รู้ รู้ดีเลยนะครับพอผมเฮ็ดเป็นคนบริหารจัดการส่วนนี้ด้วยตัวเองผมรู้นะครับทุกขั้นตอนแล้วก็ปัญหาผมก็รู้นะครับบ่แม่นว่าผมบ่ฮู้ ปัญหาของผมนี่ก็ขาดน้ำขาดปุ๋ยแน่นอนนะครับปาล์มผมนี่ขาดน้ำขาดปุ๋ยนะครับแต่ผลผลิตก็ อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจเมื่อเทียบกับ ต้นทุนที่เจ้าของได้ลงทุนไปต่อปีนะครับผม ก็ ครับเดี๋ยวตัดกันครับในรอบสิบเจ็ดวันนะครับ ว่า สีได้จากทลายเนาะรอบนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สิบเอ็ดนะครับพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับผม ก็ พามา ตัดปาล์มนะครับ ทลายปาล์มก็ค่อนข้างที่จะ ก็ถ้าเทียบเทียบอายุเก้าปีก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ ก็ตามสภาพนะครับผมก็เป็นดินหินลูกรังเลยก็ค่อนข้างที่จะขาดน้ำยาวนานนะครับสำหรับ แปลงแปลงนี้นะครับผม ผมเอาไว้สิบเจ็ดวันนะครับรอบนี้ เพื่อให้มันสุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เราก็ต้องโรงงานเขา อยากได้จังใดเราก็ต้อง เฮ็ดตามเขานะครับเพราะว่าเขาเป็นคนซื้อของเรานะครับถ้าเราบ่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงงาน มันกะถ้าบ่มีคนซื้อก็ อาจสิย่ำแย่โรงงานอาจหรือราคาตกต่ำก็อาจย่ำแย่ไปกว่านี้นะครับผมมีราคาประมาณนี้ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับหก หกบาทกว่าหกบาทสิบนี่ก็โอเคนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ รับได้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปด้วยกันนะครับผม โอ้มาเบิ่ง แม่เพิ่งนะครับป้าดหลายแต่ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะซูมไปในดอกมันเนาะ แม่เพิ่งเลยท่านผู้ชม เห็นแม่ผึ้งบ่ครับ โอ้โหนี่คือแมลงที่ผสมเกสรให้เบ้าใต้แบบ สั้นดีเลยนะครับนี่ครับ อย่าไปทำลายอย่าไปจูดไปเผามันเลยครับหังหังผึ้งหังมิมนี่เอาไว้ให้มันผสมเกสรนะครับผม ช่วยในการติดดอกติดผลนะครับ มันกระทายตอนมันตกนะ ครับผม ซีหลาดเดลี่ลาเมมิลเลนเนียมนะครับผมอายุเก้าปีครับ ลายกัด ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ต้นก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์ใหญ่นะครับผม เดลี่ลาเมมิลเลนเนียมนะครับ ซีหลาดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ แดงนะครับ ประมาณถ้าแม่นคิดเปอร์เซ็นต์ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความสุก โอเค ครับท่านผู้ชมตัดมาสักพักแล้วก็ ใช้เวลาอยู่ประมาณ สอง สามชั่วโมงนะครับ ในการตัดปาล์มนี้ก็ได้หนึ่งร้อย สิบเก้าทลายเนาะหนึ่งร้อยสิบเก้าทลายแล้วครับสำหรับซีลาแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ รวมกับเป็น ทั้งหมดนั้น จากต้นเนาะ ผ่านละ ผ่านละสามสิบกว่าต้นเออผ่านละสามสิบแปดต้นครับได้สองผาดกับอีก สิบต้นนะครับผมสองผาดอีกสิบต้นก็ยังเหลือหลายอยู่ครับสำหรับซีลาแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ คือบอลต้าตัดนี่คือตัดเอาแบบว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แดงไปหาร่วงนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเอาได้ได้ครับแต่ว่าเอาไว้ตัดมืออื่นครับทลายนี่ ถือว่าเอาได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรครับทลายนี่ ผมว่าน่าจะเอาได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตัวนี้บ่ฮอดร้อยก็ได้ เนาะ ผมว่า นะครับซีลาแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ ตัวนี้ มากปาล์มก็ยังยังดกอยู่นะครับผม ยังเหลืออยู่เป็นสองสั้นอยู่ครับลำต้นก็เหลืออยู่ทลายสองทลายแล้วครับเพราะว่าต้นใดมันออกก้อนมันก็สุกก้อนเนาะ ท่านผู้ชมผู้ใดที่อยู่ในสายปาล์มก็คงจะเข้าใจนะครับผม ซีลาดนะครับผมตัวนี้เป็น ซีลาด เดลี่ลาเม มิลเลนเนียมนะครับผม ซีลาดตัวนี้ ก็ให้ผลผลิตที่ ดกอยู่นะครับผม ดกนะครับ เบื้อง จากพื้นที่นะครับฝนตกมาเมื่อวานสองมื้อที่แล้วนะครับฝนตกมาสอง สองมื้อที่แล้วนะครับก็รู้สึกว่า ก็ทำให้ ดินนี่ซุ่มซ่ำแน่นะครับ จากเล็กน้อยนะครับผม ครับ ก็ยัง ได้ตัดก็หลายอยู่ครับผม ปาล์มก็ได้ มื่นยังมายาวกันต่อนะครับเนาะมื้อนี้เอาร้อยยี่สิบทลายก็พอเนาะ ยังยังหลายยังหลายอยู่ครับสำหรับ ครับท่านผู้ชมให้เบิ้งสีใบปาล์มนะครับการชัดๆนะครับ นี่ก็ถือว่าขาดนะครับขาดทางอ่า ไนโตรเจนแล้วก็ แมกนีเซียมนะครับผมแล้วก็ศูนย์หกสิบนะครับขนาดขาดนะครับขนาดขาดยังมันให้ทลายที่เต็มคอขนาดนี้นะครับครับสำหรับสายพันธุ์ซีลาดนะครับผม ขนาด ปุ๋ยบ่พอให้นะครับการและการเหลืองๆนะครับ ก็ยังให้ผลผลิตที่น่าพอใจนะครับผม เป็นยังครับมันจังแสดงอาการเมื่อ มันขาด นะครับก็เพราะว่า ความแรงนะครับการขาดน้ำและก็อากาศร้อนนี้ แล้วก็จะส่งผลให้ ต้นปาล์มนะครับดึงเอาธาตุ โดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับไปแล้วก็ มันสามารถเคลื่อนย้ายใน ในพืชได้นะครับคือดึงจากใบล่างไปนะครับสังเกตได้ง่ายคือต้นนี้นะครับผมนี่ แห้งจากปลายใบนะครับ แห้งจากปลายใบไปแสดงว่าขาด ไนโตรเจนนะครับผม แล้วก็แห้งแบบเป็นแถบยาวนะครับ เช่นนี้นะครับ แห้งแบบแถบยาวเช่นนี้นี่ ก็ขาดแมกนีเซียมนะครับ แล้วก็เป็น สีเหลืองจุดนะครับสีเหลืองจุด ลายๆนะครับ สีเหลืองจุดลายๆแสดงว่าขาด อ่าศูนย์หกสิบนะครับหรือโพแทสเซียมนะครับผม แสดงว่าตัวนี้มันจะขาดอยู่ครับแล้วก็ยอดนะจะไม่ค่อยเขียวนะครับเพราะว่ามันจะขาด ไนโตรเจนนั่นเองนะครับ มันจะเป็นช่วงฤดูแล้งครับฤดูแล้งนี้ขาดแน่นอนครับมันจะแสดงอาการเมื่อมันขาดน้ำ และก็มีความร้อนเข้ามานี่มันจะดึง ธาตุจากใบ ธาตุอาหารนะครับจากใบล่างสุดนะครับเพื่อไปเลี้ยงยอดนะครับและก็เลี้ยงทลาย แต่สำหรับทลายก็มีนะครับเต็มข้อนะครับ ต้นนี้ ในขณะที่ ปาล์มมันก็ขาดธาตุนะครับแล้วก็เป็น หินลูกรังเช่นนี้นะครับ เอาปาล์มขึ้นรถกันครับท่านผู้ชมบานนี้ เดี๋ยวมาเฮามาขึ้นไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ดีเด้อ <laughs> ว้า ครับท่านผู้ชม ปาล์มนี่ที่บอต้าตัดหรือแคลงมานะครับผมเอาแดงไปหาร่วงนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะ เบิ่งว่าโรงงานใช้ผมที่จักเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมมานี่ ว่าช่วงมื้อนึงมันมีดราม่าที่ผ่านมานะครับว่ามันมีทลายปาล์มตีกลับนะครับ อันนี้ผมก็ถือว่าตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สังเกตนะครับผม
จิ้มเบิง
เยี่ยมเบิ่งนี่ครับเหลือง
สีศพ
เหลืองครับน้ำมัน นี่ครับ เบื้องทลายนี่ก็อาจสีดำๆนะครับแต่ว่ามัน มันส้มไม่ได้ครับท่านผู้ชมซีลาดมันจะเอาค้ำๆเนาะปัญหาของซีลาดคือ มันจะค้ำๆ นี่นะครับเบื้องแก้มมัน นี่ครับ ผมว่ามันพอเอาแล้วเลย นะครับ
น้ำมันเยิ้ม ยังอีกอยู่เด้กองหนึ่ง
ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ผมกะว่าประมาณตันนี่แหละครับบ่หลายครับ ไปรุ่นกันว่าโรงงานให้ผมนี่ ที่จักเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะไปรุ่นกันเนาะ ผมเอาซ้ำนี้เพื่อให้ได้มาตรฐานโรงงานเนาะโอเคเดี๋ยวตามไปเลยครับ ฮอดโรงงานปาล์มแล้ว แล้วเดี๋ยวเบิ่งได้ว่าเพิ่นสิให้จักเปอร์เซ็นต์เนาะ มื้อนี้ ปาล์มก็ค่อนข้างที่จะ หลายอยู่เด้ เกิดแล้วก็แล้วท่านผู้ชม โอ้ลงมา เบิดแอดแสดโอ้ยังทลายหนึ่ง อ้าว คนคนให้เปอร์เซ็นต์ยังบ่มาครับ แต่ว่าเท่าที่สังเกตการนะครับ เพราะว่าของผมก็ น่าจะสุกดีอยู่เด้เบื้องจาก ที่กระเจ้าเอาลงมานะครับ อันนี้ปาล์มผมครับ เอาลงมาย่านี่อันนี้ ครับท่านผู้ชม ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามเป้านะครับถ้าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ผมสิท่วงอยู่ครับมันนี่เพราะว่าผมว่าตัดสุกกะคักแหละครับมัน สังเกตจากปาล์มของคนอื่นนะของผมนี่สุกของเขาหลายเลยครับ น้ำหนักรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลครับท่านผู้ชม ครับกับที่เปอร์เซ็นต์ปาล์มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมว่าตัดสุกแหละครับรอบนี้เอาก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับได้กดติดตามได้กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเกษตรอีสานออนซอนพบกับผมบ่าวตามือสกุลในใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ